สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า
Demon Blox นะครับทุกคน
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกัน
เราจะไปเป็นนักล่าอสูรกัน
ใช่เหรอ
ใช่ไหมพี่ชายใช่แล้ว
งั้นเราไปกันเลย ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่าอะไร
Demon Blox เว้ยทุกคน ซึ่งเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเปิดตัวได้กี่วันนะครับ ก็เพิ่งอัปเดตไปด้วยเมื่อกี้ประมาณ 20 กว่านาทีที่แล้วนะครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เราก็จะมาเล่นกัน ซึ่งพวกเราก็ยังไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ ก็แต่เมื่อกี้เท่าที่ผมไปสำรวจ map มา ก็จะมี NPC ที่ให้รับ quest อยู่ตรงนี้อยู่ นี่เป็น NPC เวลแรก
แล้วกดวิ่งยังไงอ่ะ
กด W double W อ่ะ
อ๋อ กด W 2 ครั้ง
ใช่แล้วก็รับเลย
เราต้องรับ quest ตรงนี้เหรอ
W จะให้เราฆ่า bandit ที่เป็นหิมะ
กดนี่นะ สีฟ้า
มันจะมีขึ้นบนซ้ายอยู่อ่ะ บนซ้าย
กดรับแล้วต้องทำไงต่ออ่ะ
นี่มันจะมีพวก Snow Bandit อยู่ตรงนี้เว้ย
เราต้องต่อยมันใช่ปะ
แล้วเราก็ ใช่เราก็จะต้องสู้กับมันอ่ะ ก็เหมือนเกมการฟาร์มทั่วๆไป SAO ทั่วๆไป เนี่ย
SAO คือเกมอะไรก่อน
ไม่รู้ พูดไปงั้นแหละ
ถ้าเราต่อยมันต้องครบ5ตัวใช่ไหม
ใช่ก็ตาม quest ที่มันระบุเลย
ถ้าเราต่อยแย่งกับเพื่อนอ่ะ มันจะได้ปะ
ไม่รู้ดิลอ
เพื่อน กับเราจะได้ปะ
งช่วยกันลองช่วยกัน
เฮ้ย ได้ด้วย
มันให้ข้าวอ่ะเอ้ยได้คู่เหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไหนลองใหม่อีกทีหนึ่งก่อน
ไปดิ
ตอนนี้เป็น2ตัว
ตอนนี้เราไปเป็นแค่ตัวเดียว
เฮ้ย ได้จริงๆ
ได้
แต่ว่าเราต่อยกันแล้วมันโดน
คู่แป๊บ
damage ใช่ปะ แต่ได้ข่าวว่าเซิร์ฟเนี่ยมันมีระบบ
งั้นแอร์ไลน์ยังไงอะ ระบบแอร์ไลน์
ทีมใช่ไหม
อะไร
ทีมปาร์ตี้ต้องกดอะไรอ่ะ
อ๋อปาร์ตี้ คีก็เดี๋ยวสร้างเองเดี๋ยวสร้างเองเนี่ยกดตรง create party อะกด M กด M ค้างแล้วก็จะมีรูปแบบ
M ค้างเหรอ
คนเยอะๆอยู่
อ๋อรูปคน เราก็กดรับใช่ไหมโอเค
เชิญไปแล้วอะขึ้นมา
เราเข้าปาร์ตี้มาแล้ว
นี่ไง จังหวะนี้ก็เสริมมันเลยเออเฮจิมรู้อะไรป่ะตำนานเคยเล่าขานไว้นะเว้ย
ว่าอะไรวะ
ว่าแบบว่ามีพี่น้องสองคนที่แบบว่าหัวสีฟ้าๆเขาอยากจะเป็นนักล่าอสูร แต่สุดท้ายเขาก็ตายเว้ย
ทำไมเขาถึงตายวะ
ก็เพราะเขาต่อยกันเอง
อ้าว แล้วเรารับ quest ครบแล้วอย่างนี้เราต้องทำไงต่อ
น่าจะต้องกด complete นะเฮียจิมเห็นป่ะ
กด complete ไปแล้ว
ลองกดดู นี่ไงก็ขึ้นเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปรับ quest ต่อ เดี๋ยวดูระบบ stat ก่อนดิว่า เฮจิมลองดูระบบ stat ดิกด M ค้างอ่ะ
กดยังไง M ค้างแล้วก็รูปไหนไอ้แท่งกราฟปะเนี่ย
M ค้างแล้วก็รูป แบบแท่งกราฟแท่งกราฟอะ
ต้องอัพอะไรบ้างอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันดิลองอัพหมัดก่อนเพราะตอนนี้เรายัง
อันนี้น่าจะเป็นเพิ่ม หมัด damage แล้วก็การต่อสู้ ส่วนนี้น่าจะเป็นอัพเลือดแล้วก็ damage ที่ได้รับมันจะน้อยลง ถ้าอัพ defense นะ แล้วก็อัพ agi จะได้ stamina แล้วก็ทำให้ attack โจมตีไวขึ้น ส่วนอัพดาบก็จะได้ดาบ damage แล้วก็ สูดหายใจอะ damage สูดหายใจคืออะไรอะ
อ๋อ ก็เหมือนกับเพ่งกระแสจิตรวบรวมปราณปะในเรื่องอะสูดหายใจอะ
อ๋อ คือแบบ รวบรวมปราณ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละก็ถ้า
แล้วเราต้องทำไงต่อ
ก็น่าจะต้องรับ quest ฟาร์มไปก่อนเพราะเรายังไม่รู้อะไรในเกมนี้แต่ เดี๋ยวน้องไปจะลองไปสำรวจดูก่อน แป๊บนึงนะ
ใช่อ่ะ ก็ถ้าใครรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ สามารถบอกผมได้
ใต้ล่าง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 
ใช่บอกเราได้เลย
ใต้ล่างนะใต้ล่างนะทุกคน
เพราะว่าเราก็แบบ เพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ
ใช่ต้องใต้ล่างกันเยอะๆนะใต้ล่าง
ใต้ล่างนี่คือให้เขาคอมเมนต์
คอมเมนต์คอมเมนต์ใช่คอมเมนต์
อ๋อคอมเมนต์ โอเค
คิดอะไรอ่ะ เออเห็นเขาบอกว่าเกมนี้มีดาบด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าดาบต้องเอาจากตรงไหนเดี๋ยวก็
อ้าวเกมนี้มันก็ต้องมีดาบอยู่แล้วดิ มันเป็น Demon Slayer ไม่ใช่หรอ
ไม่ก็เห็นเกมเพิ่งอัปเดตไงก็คิดว่ายังมีแค่ระบบ Fighting Style ยังไม่คิดว่ามันจะมีดาบเลย ได้ไหมคะ
อ้าว แล้วเราจะรับดาบได้ที่ไหนอ่ะ
ก็ยังไงก็เราต้องช่วยกันสำรวจก่อนเพราะเรายังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับ map นี้
อันนี้คือที่อะไรนะตรงเนี้ย
เฮ้ย
ตรงตัวทีอ่ะ
ตรงนี้คือหมู่บ้านฮะตรงตัวทีตรง
ทีตัวเนี้ยคือแต่งตัวใช่ปะ มีให้ซื้อแต่ไม่มีตังค์
ต้องเลยกำลังเป็นขอทานกันอยู่ตอนนี้โอเคอันนี้ reset stat ปะใช่ปะ
อ๋อ อันนี้คือ ใช่ แล้วเราจะเอาดาบได้ที่ไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องดูก่อน
อันนี้มันมีปีนได้นะใช่ไหม กด control แล้วมันจะปีน
ใช่ control
เฮ้ย ทำไมมันปีนสูงจังอะ
แต่ ไม่รู้ว่าปีนได้สูงเออแต่ไม่รู้ว่าปีนได้สูง
เฮ้ย สูงมากเลย
เฮ้ย เยส เคอย่างเอาเรื่อง เกมอะไรครับเนี่ย
ทำไมปีนอยู่กับที่อ่ะ
<laughs> ปิงก็เปล่า ปิงก็เปล่า
น่าจะปิงแหละ ปีนอยู่กับที่อีกแล้ว
โอ้ ใครน้องแบมอ่ะเห็นจิมก็เหมือนกันเมื่อกี้เฮ้ยเออเราลองสำรวจวิวรอบๆ
เองอะ
map ก่อน
ตรงนี้มีน้ำแข็งด้วย
โคตรสมจริงระวังมันตกมาทับหัวนะเว้ย
มันตกได้เหรอ
ไม่รู้ดิน้ำแข็งเป็นอย่างนั้นน้องแบม้ว่าน่าจะพี่ต้องได้แล้วแหละมาสมจริงขนาดเนี้ยโอ้เป็นเจเป็น
ไม่ได
<laughs> เป็นรูปภาพด้วย เป็นไฟล์รูปภาพด้วยดูดิ
เออว่ะ
<laughs> ไม่ใช่โมเดลด้วย
เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเราลองถามคนนี้กันดูไหมว่าเขาเอาดาบมาจากไหน
เออ
ตามมาตามมาถามคนนี้ดู
ขอความช่วยเหลือจากเขาดิ
เขาไปแล้ววะ
แป๊บนึงต้องให้ยูก่อนหรือเปล่าลืมปิดชิปล็อกอีกโอ้เศร้า
ทำไมเขาบอกว่าโฮโฮคืออะไรอะ
ไม่รู้ดิ แต่เราจัดการให้เขาก่อน You want sword
เราว่าเราจัดการให้เขาไม่ได้แล้วมันโหดเกินเหมือนเราจะเจอคนพาเราไปซื้อดาบแล้ว
แต่ไม่รู้นะว่าดาบมันเท่าไหร่ แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะแพงอยู่นะคำนี้นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเขาบอกให้เราตามไปว่ะ เขาจะพาเราไปซื้อดาบเหรอ
เอ้ยเฮ้ยเขาสังเกตดิเขา dash ไม่เหมือนเราด้วย ของเรา dash แบบกิ้งตัวของเขา dash แบบกระโดดหลบอะ
นี่เปล่าเขากดไอ้นี่เปล่า
อะไรวะ
กดตัว A ละแดดอะมันจะกระโดดออกข้างไงเฮ้ยทำไม
ตัวอะไร
step กระโดดเขาโหดจัง stamina เราน้อยมากเลยดูเขาวิ่งไปดิ
ดูของเฮียจิมมี่เท่าไหร่
104
เออเหมือนกันเลย104เหมือนกัน
เนี่ยเราก็มาถึง ร้านขายดาบแล้ว
ตอน
มันอยู่ในถ้ำคริสตัลอะต้องเดินทะลุมาแล้วก็ข้ามสะพาน กดซื้อได้เลยเหรอ
เราน่าจะต้องเก็บตังค์ก่อนนะแต่เดี๋ยวไปเช็คโค้ดให้ว่ามีโค้ดอะไรบ้าง
โหตัง
โค
ต้อ้งใช้ 2,600 เอ้ย 2,000 กับ
ด Demon Blox
6,000
แป๊บนึงนะเหมือนกับว่าจะมีโค้ดอยู่นะเฮียจิมใช่ป่ะหรือเขายังไม่ได้เอาโค้ดเข้ามาอ๋อตอนนี้ยังไม่มีโค้ดแต่อนาคตจะมีโค้ด
สงสัยเราต้องไปฟาร์มกันก่อนแน่เลย
Reset ป่ะล่ะ reset ป่ะแต่ไม่รู้ว่า reset เกมนี้มันได้อะไร
เฮ้ยเขาจะพาเราไปหาตังค์วะ
ลองรี
คนเนี้ยเฮ้ยเขาพาเรามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย พรวนดิน
เฮ้ยทำฟาร์ม
เฮ้ยเกมนี้มันคุ้นมันคุ้นคุ้นคุ้นเหมือนเกมบางเกมเลย
มีทำฟาร์มด้วยเหรอ เขาไปแล้วเขาตายแล้ว
อุ้ยเขายังไม่ตายเขาแค่ไปจากเราเฉยๆ
เขาตายต่อหน้าเรา คือเขาให้เรามาทำงานหาเงินเพื่อ
ใช่เราจะต้องเลี้ยงชีพตัวเองเว้ย
เราต้องถ่ายข้าวไปเรื่อยๆ
เออ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ครบ
ข้างบนปะ
2,000 แล้ว แล้วเราก็จะไปซื้อดาบกันต้องไปที่ไหนนะ
แล้วรู้สึกว่าข้างบนหรือตรงนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะลองไปก่อนไม่ใช่ตรงนี้ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดอะ
รู้สึกว่า เราต้องเดินมั่วๆไปก่อนมันปีนต้นไม้ได้ด้วย เดี๋ยวเราต้องขึ้นที่สูงก่อนเพื่อจะ
มอง
มองเห็นได้ นี่ไงทางลงถ้ำ
ไอ้นี่ไงเออตรงนี้ตรงนี้ไง
เฮ้ยเราเจอที่ซื้อดาบแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายดาบเราจะมาซื้อดาบ 2,000 กัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง owner แล้ว
กด purchase ไป
นี่ไงเราก็จะได้ดาบ
เฮ้ยได้ดาบแล้วตรงนี้ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีขึ้นไปชั้น2ด้วยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไป นี้
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
ก็เป็นห้องก็ใช่ประมาณนั้น
แต่ออกได้ แต่เราจำทางกลับไปฟาร์มไม่ได้อะ
Reset เลยปะเพราะตัวเมื่อกี้น้องเป็น set spawn ไว้ตรงที่แรกละไปลอง
ได้ไปดิ เราจะ reset กับ spawn กันเท่มาก เดี๋ยวเรามีดาบและเดี๋ยวเราจะเอามา test กันว่ามันดีแค่ไหน เราลองแล้วเราไปรับ
ใช่ใช่
quest กันก่อน รับ quest มาแล้ว
จิมมี่มา เฮ้ย
ไหนลองใช้ดาบดู
ขนาดยังไม่ได้อัพดาบอะดาบมันปาเข้าไป10กว่าละ
เฮ้ยดีจัด
แต่ กิน stamina เยอะนะแต่กิน stamina เยอะ เนาะ
ไหนลองฟันดู
ใช่ป่ะกิน stamina เยอะใช่ป่ะเฮ้ยเฮียจิมลอง
เพื่อ
โดน
ดาบมันจะฟันแรง อ๋อ ไม่ใช่ strength คือ strength อัพไปแล้วไม่ได้อะไร
ก็คือต้อง demon art damage อ๋อก็คือเราจะต้องเป็นปีศาจใช่ไหมมันจะเป็นกระบวนท่าของปีศาจ
ใช่ ใช่
demon art อะ
มันจะได้ damage
ใช่ของปีศาจนะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเล่นเป็นปีศาจเล่นยังไงแต่เราก็จะเป็นนักล่าใช่ไหม
ใช่ เราจะ ผดุงความยุติธรรม อย่างนั้นเราก็
ในไอดีนึงเราอาจจะ
อัพดาบไปก่อน เพราะเราจะเล่นสายดาบดีเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่า
สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้ก็ต้องพอเท่านี้กันก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าต้องมาแล้วแหละครับ ก็ผมขอ ไลค์แค่10ไลค์เท่านั้น มีคลิปหน้าแน่นอน
ใช่แล้ว10ไลค์เท่านั้นกดกันเลยเพียงแค่
ใช่ มีอะไรจะบอกไหม มีอะไรจะบอกคนดูไหม
ก็อยากจะบอกว่ากดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ชายผมด้วยนะครับแล้วก็
เฮ้ยโอเค
มารับ
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าออกมานะครับ
ใช่แล้วก็
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าคลิป นี้ถึง10ไลค์ไวนะครับ ก็ จะมีคลิปต่อไปเลย EP 2 มาแน่นอน สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย